สวัสดีครับ พบกับผมกับช่องรอยไถอีกแล้วนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับกับผมจะมาแนะนำหกข้อควรรู้ก่อนกางเต็นท์นะครับผมมีอะไรกันบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลย ข้อที่หนึ่งนะครับผมสำรวจพื้นที่นะครับผมเริ่มจากด้านบนก่อนเลยนะครับผมว่าเราอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่หรือเปล่านะครับมีกิ่งไม้แห้งหรือเปล่านะครับถ้าเกิดลมเกิดฝนพายุนะครับผมอาจจะทำให้หล่นลงมาให้เราบาดเจ็บอันตรายได้นะครับผม ต่อไปนะครับด้านล่างนะครับให้เราสังเกตรังมดนะครับจอมปลวกนะครับหรือเป็นพื้นที่รกนะครับผมอาจจะทำให้มีสัตว์อันตรายนะครับอย่างเช่นแมงป่องตะขาบอย่างพวกนี้นะครับจะเข้ามาทำร้ายเราได้นะครับผมให้เราสังเกตหาพื้นที่เรียบนะครับเคลียร์กิ่งไม้ตะปงตะปูให้เรียบร้อยนะครับหาพื้นที่เรียบและแห้งนะครับผมก่อนที่จะวางกราวชีตนะครับ สองนะครับการกางทาร์ปหรือการกางเต็นท์นะครับสิ่งที่เราควรคำนึงถึงด้วยก็คือให้เราดูทิศทางของลมนะครับผมให้ตั้งเต็นท์ให้อยู่เหนือลมเสมอนะครับเพราะการแคมปิ้งสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือการปิ้งย่างหรือการประกอบอาหารนั่นเองนะครับให้เราประกอบอาหารที่ด้านใต้ของลมนะครับเดี๋ยวควันจากการประกอบอาหารเนี่ยจะเข้าเต็นท์เรานั่นเองนะครับ สามนะครับการตอกสมอบกสำคัญไม่แพ้กันนะครับผมกันไว้ดีกว่าแก้นะครับเดี๋ยวลมพายุมากลางคืนเนี่ยจะหอบเรานะครับผมเอาไปรับประทาน สี่นะครับการรักษามารยาทส่วนรวมนะครับ และแน่นอนนะครับเมื่อเราไปกางเต็นท์ในที่สาธารณะ ร่วมกับผู้อื่นนะครับผมเราก็ต้องตามปฏิบัติตามกฎเกณฑ์นะครับของสถานที่นั้นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นห้ามส่งเสียงดังหลังสี่ทุ่มนะครับเดี๋ยวจะรบกวนผู้อื่นได้นะครับ ข้อห้านะครับผมข้อนี้รู้ไว้ก็ดีนะครับนั่นก็คือการโรยปูนขาวรอบเต็นท์นะครับแต่โดยส่วนใหญ่อาจจะไม่ได้พกกันนะครับก็จะใช้เป็นแป้งมาโรยแทนก็ได้นะครับผมใช้สำหรับกันแมลงนะครับกันมดกันแมลงนะครับเมื่อมันเจอกลิ่นแปลกๆเนี่ยมันก็จะไม่เดินข้ามเข้ามานะครับผม ข้อสุดท้ายนะครับผมอย่าลืมใส่แมสนะครับและล้างมือบ่อยๆด้วยนะครับด้วยความเป็นห่วงจากรอยไถ สุดท้ายนี้นะครับกระผมก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่านะครับคลิปนี้จะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับทุกๆท่านนะครับผม เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากรอยไถนะครับอย่าลืมกดลิเกนะครับผมและกดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับขอบคุณครับ